อะฮะเดี๋ยวนะป๋องถามนิดนึงคุณชัยตอนนั้นคุณชัยอยู่บ้านหลังนี้ที่ว่าอยู่คนเดียวเนี่ยอยู่นานขนาดไหนครับ
ฮะ ครับผม อยู่ประมาณร่วมๆ2 ปีครับ
ร่วมๆ2 ปี
ก่อนที่จะย้ายกลับมารับราชการในกรุงเทพครับ
อ๋อ ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีโอกาสพาแฟนกลับไปที่นั่นอีก
ตั้งแต่ ใช่ครับ
เหรอฮะ
ก็คือไปปกติผมก็เป็นคนเจอเรื่องอย่างนี้บ่อยนะ
อืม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 
แต่ก็คือครั้งเนี้ย
ครับ
ผมถือว่าแรงที่สุดนะ
ชัดเจนที่สุด
ชัดเจนที่สุดคือ
เออ
ในเหตุการณ์อื่นมันก็ชัดเจนแต่ว่าอันเนี้ยมันรุนแรงเหมือน
ครับ
มันมีการได้แบบโต้ตอบกัน
อืมครับ
มันโต้ตอบกันฮะ
อ่าฮะ
อย่างอื่นก็ได้แค่เห็น
เออเออเออ
แต่เขาไม่ได้พูดกับเราแต่อันเนี้ย
ครับ
เขาพูดมาเป็นภาษาเลยแต่เขาพยายามแบบฮือฮือแล้วเขาตาเขาแดงมาก
อืม ครับ
เหมือนเขาโมโหเราเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขา
เออเออเออ
จุดประสงค์เขาไม่ต้องไม่เราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
เออ ครับต้องการอะไรเออ
ใช่แต่จุดประสงค์เราคืออยากให้เขามาเจอเราแล้ว
ครับ
เราจะได้นำบุญกุศลเนี่ยให้เขา
อื มอืมอืมอ่าฮะ 2 ปีที่อยู่คุณชัย
ครับผม ครับผม
ตอนที่เจอเหตุการณ์ต่างๆที่เล่ามาเนี่ยเป็นช่วงต้นก็คือเป็นช่วงที่เข้าไปอยู่ใหม่ๆแล้วเจอแต่พอหลังจากได้มีการท้าได้มีการเหมือนเฮ้ยถ้าแน่จริงก็ออกมาคุยกันหลังจากนั้นพอเขาไม่ออกมาเลยก็คือไม่มีอีกเลยระหว่างที่ 2 ปีคือไม่ได้เจออะไรอีกเลยอะครับ
ใช่ฮะ ครับ ไม่มีเลย ไม่เจอเลยคือก่อนนั้นเนี่ยก่อนที่ผมย้ายเข้าไป
เหรอ เออ ครับ
ไปบรรจุที่เนี่ยรับราชการที่จังหวัดเนี่ย
อืม
เพื่อนผมมันก็ยังไม่ได้บ้านพัก
ครับ
ก็มาอยู่เหมือนกันแต่เป็นรุ่นน้อง
เออ
เขามาอยู่ได้ไม่ถึง2 เดือน
ครับ
เขาบอก